โอ้โอ้โอ้ น้ำเขามีน้ำหนักอยู่นะ เดี๋ยวสั่ง ทำไม่หัน ไม่ต้องเอาหน้าหนูก็ได้เอาหน้าน้อง น้องกำลังตื่นตื่นเต้น ฮัลโหลอยู่นี่
คนเยอะ
คนเยอะไงเขาก็มองคน
อืม
ตาเท่าหนูเลย ตาใหญ่กว่าหนูอีก
จ๋า
ป๊อกป๊อกไม่ได้แล้วป๊อกป๊อกไม่มา ถ่ายวิดีโอยัง
เนี่ย ของแม่ก็ถ่ายวิดีโออยู่อ่ะ
ถ่ายนี่ให้หน่อยครับถ่ายนี่ถ่ายนี่ให้หน่อย โอ้ ถ่ายนี่ให้หน่อย โอเคสลับกันแล้ว
ไม่ไม่ได้ปิดเองนะ
สอนเราไว้ข้างหลัง
อืม
เย็นดีไหมล่ะ อุ้ยดูกรงเล็บดิ ไม่ได้ถ้าไม่มีถุงมือนี่จบเลยนะ เข้าเลยเนี่ยมันเล่นไว้ ขนาดกระรอกที่บ้าน
มองม้ามองม้าวิ่งไปกินม้า
มาทางนี้แล้วหันมาทางนี้
เออ
หนูมาทางนี้หนูมาทางนี้
เนี่ยการ์ตูนเดินมา
เขาเขามองม้าอยู่ เขา หันกันชอบทำไมล่ะเขามองเห็นไม่ชัดเห็นไหมล่ะเห็นม้าไม่ชัด
เห็นม้าไม่ชัดเห็นม้าไม่ชัด
เห็นม้าไม่ชัดไง หนูมองเห็นได้เหรอตอนกลางวันนะลูก
อ่าถ้าเป็นนกถ้าแมวมองเห็นอยู่ครับ
อ๋ออันนี้นะ
ใช่ครับ
แม่อยากใกล้อยากใกล้เราเลยสิ
สามโล สามโลเอง
สามโลเอง
ได้เขาหนัก ตัวเขาก็เล็กสิ ตัวเขา
อ่าหันไปนู่น อืม
คือเขาไม่ได้อยากเขา
โอ้ยพอหลับตาทำไมเนี่ย เหมือนเขางอนอ่ะ
เขาไม่ได้อยากใกล้พอหรอกนะเขามองม้า
เขาจะตกใจไหมอ่ะ
เหมือนเขางอนอ่ะ
ตาแป๋วเลยอ่ะ
ไม่คนเยอะไงพี่คนเยอะก็จะเป็นงั้นแหละ
เราต้องถ่ายหมุนรอบตัวเขาดูอะ
โอ้โหเขาไม่จุ๊บหรอกเขาจะจิกตานะเธอ
ผ่านมาหลายปียังไม่เคยจิกเลย ไม่เคยจิกลูกค้าเลย
เธอนะ
พ่ออาจจะเป็นคนแรกก็ได้
อย่าเลย แต่ชอบ
ไม่ไม่ได้ใช้ประกันสังคมพี่
จะดีสิ
<laughs> นกฮูก
พ่ออาจจะเป็นคนแรกก็ได้นะ
นกฮูกตาสวยมาก
น่ารักจังเลยอ่ะ
ตัวใหญ่ด้วย
ดูท่ายืนเขาซะก่อน
พอทำหน้าดี
เขาเอาสวนสัตว์มาอยู่ในห้างนะคะ อืม สวยมากเลย
ขอก่อน ขอถ่ายก่อน
ๆได้เอ๋
ระวังนะ
ฮัลโหล ฮัลโหล